สบายดีมินิสผาพี่น้องมาเห็ดอันเคก้กสตรอเบอรี่เนาะหรือว่าเฟรซี่สำหรับสูตรเล่มที่เห็ดธรรมตามมาสมกันบ้างเลยขั้นตอนที่หน,นึ่งหักกัสมาอันเซออันเจลิตินแผ่นเนาะ่อยใสอันซีแผ่นแผ่นประมาณนี้ซีแผ่นแล้วก็เซออันน้ำเย็นเด้อเซให้อนันมันลายนะอันนี้ก็ะสแมน,น,นมเนาะเขาจะใส่ตัวนี้เด้อเขาเออนเลเลองเจ อันความมันมันจะอันมันจะมันกว่านมตัวนี้เละกะซีเข้มข้นกว่าตัวนี้เอาเห็ดแครมมันจะมันจะอ่ามันจะแสีบกว่ามันจะมันกว่าแต่ตัวนี้มันกะเสมนนมที่เหากินอันธรรมดาแหละพี่น้องกินประจําตอนเช้าวันน่ะกะอันฟรั่งเขอเอิรนอันเดมีแครมมีเห็นบ่ความมันมันกะจะมีเพียงอันหนึ่งจุดหกกรัมาเบิ้งตัวนี้ เห็นบ่ตัวนี้เห็นความมันมันก็สิมีอัน3.6ก,กรมัมมันก็สิมันกว่าเนาะมันแซ่บกว่า,าเฮาเฮ็ดแขนแต่ว่าถ้าเฮาบ่มีตัวเลอองเจตัวนี้เฮาก็ใส่อันนมธรรมดานี่ก็ได้เนาะนมจืดธรรมดานี่นะตัวนี้ก็แม่นนมจืดธรรมดาแต่ว่ามันจะมันกว่าตัวนี้ค่อยสิใส่ตัวนี้บัดนี้เฮาก็สิเอานมไปต้มเนาะนมเนี่ยไ่อยหกสิบมิลลิลิตร ต้มหักใส่น้ำตาลน้อยหนึ่งประมาณหนึ่งบวงกาแฟเพื่อบ่แหา้งน,นมมันติดกลนหมอ้อเนาะเดี๋ยวนี้ก็ต้มด้วยไฟกลางเนาะกะสมีไข่ไก่นี่สามหน่วยไข่นะคะเอาแต่ไข่แดงเด้อน้ำตาลเจ็ดสิบกรัมอันนี้ก็สมใส่น้ำตาลวานีเนาะใส่ทุงหนึ่งเดี๋ยวนี้หักตีไข่แดงกับไข่าขาวให้มันเข้ากันเนาะในเมื่อเข้าตีไข่กับน,น้ำตาลน้นเข้ากันดีแบบนี้แนละ้ว ได้ละเั็นีทางก็จะใส่แป้งข้าวโพดลงไปเนาะหรือว่าไม้อิซนาแป้งไม้อิซนาเนะี่ยค่อยใส่30กรัมถ้าว่ามีแป้งข้าวโพดหรือว่าแป้งไม้อิซนาในหะ้ใส่แป้งอันเค้กก็ได้เดอ้อประมาณนี้เดี๋ยวเป็นทางก็จะกลับไปเบิ้งนมที่เห่าต้มไหวเมื่อกี้เนาะ เห็นบ่นมหอมมันก็สิค่อยๆฝดแบบนี้ือว่าได้แล้วบันนี้ก็เอาขึ้นเลยเป็นเฮาก็เอาอันนมที่เฮาต้มเมื่อกี้นี่้อกใส่อันในสามเฮาผสมไข่กับน้ําตาลกับแป้งเนาะก็คนแห้อันมันละลายถกใส่ครึ่งหนึ่งเด้อคนละลายดีแล้วบันนี้ก็สิถกอันตัวนี้หันไปใส่ในหมอน้อนมเอาเนาะถกใส่ผสมกันแบบนี้ เดี๋ยวเป็นฮงกก็สิต้ม้วยไฟอ่อนไฟกลางเนาะคนไปกวนไปจนว่ามันเป็นแครมเนาะตอนนี้บบตรงหยุดมือเ้อพี่น้องกวนไปค้นไปแบบนี้เราจะได้ครีมที่มันเนียนเ้อมันจะบม่มีเป็นเม็ดเป็นก้อนนะสำคัญไฟจะตองอ่อนกวนประมาณห้านาทีแหละพี่น้องไฟอ่อนสุดเ้อแล้วีเวเป็นฮงกก็จะใส่อนันเจลาตินแถวเ,เซไว้เมื่อกี้ลงไปตอนนี้หมอดไฟเ้อหมอดไฟ จิลาตินเราก็บีบเอาน้ำมันออกเนาะแล้วก็ใส่ในหม้อ,เ,อเลยแล้วก็คนให้อันจิลาตินมันละลายวันนี้ก็ใส่อันเนยลงไปเนยจืดเด้อเนยนี่ใส่1ิมหากรรแล้วก็คนให้มันละลายเรียแบบร้อยอืมวันนี้หากเสษียน าใส่ในถ้วยเนาะถ้วยนฮะากข็งเอันเอาแพนพลาสติกห้องแบบนี้เวลเาเอาอกอันครีมมันจึงเอาออกง่ายเนาะมันจึงบติดถ้วยนะเอาครีมลงใส่จะแพกแบบนี้พี่นะ้อง้องแหันแพนพลาสติกมันอันติดกับอันแคลมแบบนี้มันจึงบ่มีนำยดใส่อันครีมเอาเนาะเวลเาเอาเอาเข้าไปในตู้เย็นนะนี่ก็เข้าไปในตู้เย็นเนาะใช้ไข่ใ,ใ,ใกล่ลงไปสี่หน่วย น้ำตาลร้อยเสาหากรรักกมในเมื่อเขาตี ie, อันน้ำตาลกับไข่เห็นบ่มันก็จะเป็นเนื้อเดียวกันแบบนี้มันจะเป็นครีมแบบนี้นะพี่นะ้องนี่อันนี้ก็จะแมนแป้งเค้กเนาะ้าว่ายุมัฝรั่งกับใส่แปง้งอันติบอันเตกรองแสงแปง้งนะค่อยใส่ร้อยเสาหักกำเด้อแล้วก็ฮอนแป้งใส่แบบนี้เห็ดอันฮอนใส่เห็ดซองเถือ่อเนาะเป็นอย่างก็เอาจอง จองแบบนี้ไปค่อยคนเด้อพี่เนาะค่อยๆผสมแบบนี้ปิ้นกับดานแบบนี้นะน <Okay. S 1> ถ้าว่าเขาคนไวอันไข่าขาวมันจะตกมันจะยุบนะเวลาเราเห็่นเคก้กเค้กเขามันก็จะยุบง่ายนะเนีย <Okay. S 1> คนแบบนี้เนี่ยก็ใส่อันแป้งลงไปอีกหอนใส่จนิด เนี้ค้คนแบบนี้กลับไปกลับมาแบบนี้ในเมื่อข้าค้อนอันแป้งอันมันเข้าเนื้อเข้าหนังกันดีแล้วเป็นหักกระเซียนใส่ในถาดเอาไปอบนเนาะเขาที่ใส่ถาดแบบนี้พี่น้องเพราะว่าเขาที่ตัดเห็ุอันหมายเร์สี่เนาะเพราะว่าลูกคอยพันได้ซีพีพันถามอยากได้เค้กอันหมายอร์สี่เขาก็เลยใส่ถาดสี่เหลี่ยมแบบนี้ แบบนี้เฮาก็เอาอันจองตรีเนาะหไปมาๆแบบนี้ให้เค้กมันเสมอกันนะพี่น้องบนี้เฮาก็คุกแบบนี้2เถื่อเนาะให้มันเสมอกันแล้วพี่น้องก็จะเอาไปอบในเตาอบเนาะกนที่เฮาจะเอาเค้กอันเขา้าเตาอบเฮาต้องอุน่นเตาอบให้มันฮ้อนก่อนเด้อนี่เฮาใส่ไฟบนล่างเด้อแต่ต้องใส่พัดลมแบบนี้ไฟอัน170องศาใส่เวลาอบอ่า25นาที ซอฮาหน้าที่ผ่านไปพี่น้องทุกได้แล้วเป็นหักกะสิปะให้มันเย็นน้อยนึงเนาะในเมืออ่อเขาปะไว้ให้มันเย็นน้อยนึงหักกะสิมนันเอาแผ่นนี่ออกเนาะปิ้มแบบนี้เป็นหักกะเสีันตัดเนาะตัดตามนี้เลยเด้อเป็นแบบใดพี่น้องได้แล้วพี่น้องสวยสดีได้เนาะเบัง คขนะนุมนนมแบบนี้่ขอกระสิปาดเห็ดอันซองเปียงเนาะคอยเอาอันไม่ทู่แบบนี้ไม่ทู่อันกันแบบนี้เนาะเวลาเขาปาดมันขนมมันจึงอันนาเสมอกันนะเนาะไหแเล้วพี่เนาะอันนี้ก็จะมาเฮดซีรุ่ถาเค้กเนาะใส่น้ำตาลลงไปหาสิกรัมน้ำนี่ใส่อันร้อยมิลิลิตรแล้วก็ต้มให้น้ำตาลมาลันละลายเนาะ ตอนนี้พผยยักษ์ใส่อันเหล้าละวาอันเพอเอิญเนี่ยเกี้ยงนะพี่เ,เ้องเราสาหรับเพิ่นใส่เค้กใส่ขนมนะใส่ได้ตอนนี้เด้อหรือว่าสิใส่อันแกนวานิลาก็ได้เพื่อความหอมเนาะในเมื่อเขาต้มน้ําตาลมันละลายหมดแล้วเปนี่ก็ฟองมอเลยเดี๋ยวก,ก็ปาไว้ให้มันเย็นบางทีก็สซมาตี้อันวิปปิ้งครีมเนาะสามเนี่ยเขาจะต้องเอาเข้าไว้ในตู้เย็นอันประมาณ30นาทีหรือว่าสั่งหนึ่งเนาะให้มันเย็นตัวนี้เขาก็เอาเขาตู้เย็นเนาะเวลาเขาตีครีมมันจึงขึ้นไหวเนาะ ันนี้ก็จะแมนวิปปิ้งครีมเนะค่อยใส่อัน450มิลอันวิปปิ้งครีมเนี่ยก็ต้องเย็นคือกันเด้อค่อยใส่แบบนี้เอาตีนะเฮาใส่เบอร์ใหญ่เลยเด้อตีไปจนมันอันจนครีมมันขึ้นพุ่นล่ะเด้อพี่น้องอันนี้ค่อยตีประมาณ5นาทีเห็นบ่ครีมเฮามันก็ได้แล้วบันี้เฮาก็ซาวตีแล้วบันี้เฮาก็สิเอาผสมใส่กับอันครมปาติเชียเนาะหรือว่าครมอันคัสตาร์ดบนี้เฮาก็ตีให้อัน ให้มันอันละลายพี่นนอะเนะเี่ยพี่นนาะตีให้มันอันให้มันลายเป็นเนื้อเดียวกันนะได้แล้วเป็นฮักกัสเอรอันครีมเชถาตีเมื่อกี้ลงไปเนาะแบินฮักกัิตี้ให้มันเข้ากันเนาะเมื่อเดียวเด้อ ใส่อีกจองหนึ่งเห็นบ่มันเป็นเนื้อเดียวกันแลน้วบันติฮักกสเเอาอันครีมมันที่เลือแล้วก็ลงไปเนาะบันติฮักกัสิเอามือคนเดิมต้องที่จักนี่ก็คนปิ้นแบบนี้พี่น้องคนให้เครมกับอันครปปิเช่มันเข้ากันนะเลยพี่น้องเขาต้องคอนให้มันเป็นเนื้อเดียวกันเด้อ ยนแครมมันเนียนนะประมาณนี้ถือว่าได้ละอ,อันนี้ก็ะสือมนทงเทียมผสนครีมเนาะ,ะกรสเมียนตัวนี้แล้วก็ตัดประมาณนี้แหละทงห่อกระพับแบบนี้อัดเพื่อเวลาห่ออันใส่ครีมมันจึงบอนลุนออกมาทางนี้นะ ก็ที่ใส่ในกระติกแบบนี้เนาะมันจึงอันสบายเอาอันนี้พูดเนาะพูดให้อันแครมมันลงกนะประมาณนี้ได้แล้วเป็นนี่ฮากกัสียเอาเข้าไว้ในตู้เย็นเนาะอันนี้ก็สมรสต์ดบลีเนาะที่เขาไปเก็บสุดแล้วันตัวนี้ตัวที่เขาี่ใส่ออมอันาข้างเนาะส่วนตัวนี้ฮาก็สัสนเคใส่อันกลางเนาะ รงกลางเค้กรงกลางขนมต้นเป็นต้นน้อยๆแบบนี้อันนี้ก็เสิร์นแป้งเค้กแนวเห็ดไหวเนานะก่อนที่เาจะเอาอันแปง้งแป้งเค้กเข้าลงเอาก็ต้องอันยอดแป้งใส่ก่อนเนาะเพื่ออื่นอีอย่างรีดแป้งนะพี่เนาะก็ใส่อันขนมเขาลงไปแบบนี้เวลาเขาจับมันจึงบอนิ่งบอนั้นนะ วันนี้ก็ฐานเซรุ่ที่เราเห็ดไว้เมื่อกี้ประมาณนี้ถ้าลายมันก็เปียกพุอนเนาะวันนี้ก็ใส่แครมลงไปเนาะคอยจะใส่แบบออกข้างห่างเลยเนาะเพราะว่าอันคอยชิวางอันสตรอบเบอรี่ใส่เคืองกลางน้ำเคืองกลางเขาก็ใส่แบบนี้พี่เนาะน,นี่ก็วางอันสตรอบเบอรี่ใส่เคืองกลางแบบนี้เนาะมากลายก็ใส่ลายเนาะสตรอบเบอรี่หวานหวานพี่เนาะ เดี๋ยวเบลลู่พี่เน,นาะบริญญัติให้ช่วยซะอันซันที่2เนาะถาซิโรใส,ส่อือคือเกากํกเฮาก็ใส่แบบนี้ม ก็สิตกแตง่งด้วยสตรอบเบอรี่เนาะใส่แบบนี้ใส่ห่างๆเด้อเพราะว่าเขาสิใส่อันดอกไม้ใส่อันผักเอียงก็หอมลาบใบหอมลาบผักหอมลาบเาต้องเห็ดไวๆเด้อพี่นอ้องอากาศห่อนนี่นมันครีมหอมมันแห้งเสียนละลายไวประมาณนี้ตกแต่งแบบเฮามากักเข้าอะ่ะตกแต่งได้แหละพี่นอ้องมักแบบได้ก็จัดไปโหลดเนาะอันนี้ก็ะสเหม็ดใบหอมลาบเนาะใส่ให้มันมีอัน ให้มันมีสีสันตัวนี้มันดอกใหม่เด้อเออจะเอาดอกกุหลาบเอาดอกอี่ย่างก็ได้แต่ว่าายมันนี่ขคอยเอาเจียอลูมิเนยมพันเนาะมันก็นจะเป็นเค้กดอกไม้ <laughs> เรียบร้อยพี่น้อง <laughs> เค้กเฮาเต็มแต่ดอกไม้ <laughs> เค้กวันเกิดลูกสาว4ปีมีแจะดอกไม้ <laughs> นางมากักแห้งดอกไม้ <laughs> ลองไปเห็ุบังเด้อ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนพบกันในคลิปต่อไปทามาก็กดไลค์ถ้าเจอก็กดแชร์ใด้เด้อสนุกไมเลยบ๊ายบาย